สวัสดีครับ รถเข้าใหม่ Cbr650f 2018 สีเทา คนถามหาเยอะมาก คันนี้ของแต่งจัดเต็ม Full Carbon นะครับ อ่ะ มาดูสภาพรถนะครับ แล้วของแต่ง ชิวหน้าแต่งคาร์บอน โคตรหล่อ บังโคลนหน้าคาร์บอน ครอบโช้คหน้าแต่ง ไฟเลี้ยวหน้าแต่งนะครับ สวยๆ มือคลัตช์มือเบรกแต่ง ฝาปั๊มบนแต่งนะครับ แผงคอคาร์บอน ฝาถังน้ำมันคาร์บอน ครอบถังคาร์บอน อย่างหล่อคันนี้บอกเลย ชุดสีข้างคาร์บอน สวยๆ ครอบเฟรมคาร์บอน เบาะแต่งท่อ SC Project นุ่มๆ นะครับ อย่างหล่ออลูมิเนียมคาร์บอน บังโคลนหลังคาร์บอน ท้ายสั้น จับหลังคาร์บอนนะครับ บังโซ่คาร์บอนนะครับ สวยๆ full carbon quickshifter นะครับ ติดให้ด้วยนะครับ สวยๆเลยนะครับ ยางหน้าหลังสายฟ้านะครับ ดูคาร์บอนทั้งคันนะครับ สวยๆเดี๋ยวมาดูเลขไมล์ไมล์อยู่ที่ 19,000 โลเท่านั้นนะครับ โคตรหล่อ อย่างหล่อเลยคันนี้ ใครตามหา Cbr650f นะครับ 2018 คาร์บอนเยอะๆ คันนี้ตอบโจทย์นะครับผม โอเค สวัสดีครับ